การนอกใจมันเป็นเรื่องที่ควรยอมรับได้จริงๆใช่ไหมคะ
ถ้าน้องคิดว่าการนอกใจเป็นเรื่องธรรมดาการเสียน้ำตาก็เป็นเรื่องปกติ
หนูไม่รู้ว่าหนูควรคิดยังไงกับเรื่องการนอกใจค่ะมันเป็นเรื่องที่ควรต้องยอมรับได้จริงๆใช่ไหมคะ
ค่ะ เหรอ พี่ถามก่อนว่าเหรอถ้าน้องคิดว่าการนอกใจเป็นเรื่องธรรมดาการเสียน้ำตาก็เป็นเรื่องปกติ ไม่รู้สิทำไมถึงคิดว่าเราต้องยอมรับเรื่องการนอกใจคนทำผิดพร้อมๆกันไม่ได้แปลว่าสิ่งนั้นไม่ผิดแล้วพี่แค่มีความรู้สึกว่าน้องรักเขาน้องก็ไม่เห็นมีใครอ่ะเขารักเรายังไงถึงต้องมีคนอื่นเอางี้ก่อนโดนนอกใจมาเหรอคะลูก
เปล่าค่ะเรื่องเพื่อน
อ่าอ่าเรื่องของเพื่อนแล้วเพื่อนเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
เหมือนเพื่อนรู้แล้วเพื่อนก็เลิกแล้วก็แบบ move on เอาตัวเองออกมาค่ะ
อ๋อเลิกแล้วอ๋อโอเค
อันนี้ไม่ได้แปลว่ารับได้ลูกอันนี้แปลว่าตัดเขาออกไปแล้วถ้ารับได้พี่เชื่อนะคะว่ามีหลายๆคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ พยายามจะถูกบังคับให้รับได้คือพี่คะเขาบอกว่าหนูคือความสบายใจค่ะแต่เขาไม่เคยทำให้หนูสบายใจ ใดๆก็ตามวันนี้ รักมากแค่ไหนเชียวมีเราคนเดียวเขายังทำไม่ได้เลย
ถ้าเพื่อนเดินออกมาได้แล้วมีความสุขดีแล้วฝากบอกเพื่อนด้วยนะคะว่าพี่ยินดีด้วยนะคะ
โอเคค่ะ
นะโอเคขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ